สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรีวัฒนานะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมขมิ้นชัน Caminia เป็นเบาหวานมาก็ประมาณ 4 ปีกว่า ก็รักษาที่โรงพยาบาล ความถี่ในการตรวจพบก็ทุกๆเดือนในช่วงแรกค่อนข้างสูงหน่อย อยู่ที่ 180 200 รักษาไปก็ยังไม่ดีขึ้น ปริมาณการลดมันค่อนข้างช้า แล้วก็น้อยมาก นี่คือบันทึกผลการรักษา ก็จะเห็นว่ามันจะมีสเกลบอกถ้าระดับสีเขียวเนี่ยคือควบคุมได้ดีมาก สีเหลืองควบคุมได้ดีในช่วงแรกๆจะค่อนข้างไปความเสี่ยงขึ้นไปสีชมพูสีแดงนะคะ อันนี้ความถี่ประมาณ 1 เดือนจนล่าสุดเมื่อกลางปีที่แล้วค่ะ เห็นตัวเลขนี้ไหมคะพีคสูงขึ้นมา 205 กลับมาสูงเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ก็เกิดความกังวลใจว่าการรักษาเนี่ยค่อนข้างควบคุมได้ลำบากมาก แต่ในความกังวลก็ยังมีความโชคดีนะคะได้พบกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คือ Caminia ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ ตัวนี้จะลดการต้านอักเสบช่วยในการบรรเทาเรื่องของเบาหวานทานครั้งแรกได้ผลค่ะ เพราะว่าน้ำตาลลงนะคะ 200 กว่าเหลือ 114 เนื่องจากว่ามีเครื่องมือวัดอยู่บ้านนะคะของตัวเองก็ลองวัดดูวัดทุกๆเดือนนะก็จะเห็นความเป็นไปนะผลของการรักษานะคะ เห็นไหมคะจาก 205 พอหมอนัดอีก 2 เดือนที่เจอกัน 136 คุณหมอก็ชมคนไข้มีการพัฒนาที่ดีนะคะ 6 เดือนที่เจอหมอล่าสุดนะคะของปีนี้ 106 ค่ะ มกราชีวิตของพัชรีดีขึ้นต้องขอบคุณ Caminia มากค่ะเขายอดจริงๆค่ะ